แว่นเดิมที่เคยใช้จะต้องเงยหน้าเพื่อให้เกิดความชัดเจนในการมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ เราก็ได้รับข้อมูลทางด้านสุขภาพว่าถ้าเราแหงนคอไปนานๆบ่อยๆจนเคยชินมันอาจจะทำให้เรามีปัญหาเรื่องกระดูกคอได้ในอนาคต เนื่องจากว่าเราใช้งานทั้งวันมันก็เลยทำให้เราไม่ได้ล้าสบายตาขึ้นในการทำงาน แล้วก็ไม่ต้องแหงนคอ กานดาวณิชกาญจนกุล ปัจจุบันเป็นพนักงานขาย ปกติใช้สายตากับการทำงานบนจอคอมพิวเตอร์ ก็ทำอีเมล ทำไฟล์ต่างๆให้ลูกค้ารวมถึงการขับรถด้วย แว่นเดิมที่เคยใช้จะต้องเงยหน้าเพื่อให้เกิดความชัดเจนในการมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ เราก็ได้รับข้อมูลทางด้านสุขภาพว่าถ้าเราแหงนคอไปนานๆบ่อยๆจนเคยชินมันอาจจะทำให้เรามีปัญหาเรื่องกระดูกคอได้ในอนาคต ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของความกังวล มีเพื่อนแนะนำมา เพื่อนมาก่อน เสร็จแล้วเพื่อนก็เลยชวนกันมาทำที่เนี่ยค่ะ มีจักษุแพทย์ด้วยที่มาช่วยเราดูสุขภาพตาของเราก่อน อันนี้อันที่หนึ่งที่ความต่าง แล้วอันที่สองวิธีการวัดสายตา มันจะมีบาง part ในระหว่างที่เราทำการวัดสายตาจะไม่เหมือนที่อื่น แล้วก็เจ้าหน้าที่พนักงานทุกท่านที่นี่มีความชำนาญในการให้ข้อมูลในการให้บริการเรา แล้วก็ทำให้เรามั่นใจว่าสิ่งที่เราจะได้รับมันมีคุณภาพตามที่เราต้องการ ที่เนี่ยมีกรอบที่เบามาก เราก็เลือกกรอบที่เบาด้วย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเบาสบาย เนื่องจากว่าเราใช้งานทั้งวัน มันก็เลยทำให้เราไม่ได้ล้าสบายตาขึ้นในการทำงาน แล้วก็ไม่ต้องแหงนคอ มันสำคัญนะคะ เพราะว่าเราก็มีดวงตาแค่สองดวงเอง มันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถหาทดแทนได้ ต้องถนอมเขาไว้ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เราใช้เพื่อประกอบอาชีพ เพื่อการมีชีวิตอยู่ แล้วก็เพื่อไว้มองคนที่เรารัก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ความสำคัญกับมัน